โอ้ยจะกินกับอ๊อดได้ไงเนี่ยดูอ๊อดดีครับทุกคน นี่หญ้ามีนะครับไม่แบ่งให้แป้นนะดูดิ อ๊อดนี่แฟนนะอ๊อดนี่แฟนอ๊อดนะลูก ดูดิ อ๋อมางอนใส่พ่อแล้วลูกฮะ อ๊อดไม่ให้กินเหรอ อ๋ออ๊อดไม่ให้กินนะลูก โอ้ไม่เป็นไรลูกเอ้ย มากินน้ำอ้อยจากพ่อแล้วกันเนาะอ้าปากลูก อ้าปากอ๊อดไม่ต้องกินอ๊อดกินหญ้าละ <laughs> บนหน่อยค่ะบนหน่อย บนหน่อยจ้านี่นะครับ ดู <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก สวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับพลายอ๊อดนะครับผม เห็นหรือเปล่าครับโอ้โห พระอาทิตย์นะครับส่องนะครับผมอ่ะอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่นะครับก็อยู่กับพลายอ๊อดนะครับซึ่งพลายอ๊อดก็อยู่ที่หลักของเขานะครับผมก็ ตอนเย็นแล้วนะครับนี่เราก็มีหญ้าให้เขากินนะครับผม ได้เวลาที่เข้านอนแล้วนะตอนนี้นะ ดูครับสุดหล่อของเราครับยังหอบหญ้าอยู่เลยนะดูวางแค่มัดเดียวนะครับ ก็เป็นช้างที่หอบกินเก่งนะครับแล้วก็ กินบนงาอย่างนี้นะครับได้นะครับเป็นนิสัยไปแล้วนะครับผมนี่นะครับพลายอ๊อดของเรานะครับก็ตอนช่วงเย็นอย่างนี้นะครับวันนี้เราก็ได้เวลาที่จะต้องไปหา น้องแป้นของเรานะครับหรือแม่คุณทรัพย์ของเรานะครับผม ไปอยู่ในป่านะครับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับก็ได้เวลาที่เราจะไปรับนางนะครับกลับ ที่ปางนะครับกลับมาอยู่ในโรงนะครับ ไปกินหญ้าต่อที่ปางนะครับหญ้าที่อยู่ที่ปางของเรานะครับผม นะวันนี้เราก็จะ มาทักทายอ๊อดก่อนนะก่อนที่เราจะไปหาแม่แป้นของเรานะครับดูครับกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคุณอ๊อดเรานะครับผม มาดูกันหน่อยนะว่าสุดหล่อของเราจะหล่อยังไงนะครับผมมาดูกันหน่อยนะฮะ อ๋อนะครับนี่นะครับมาดูความสุดหล่อของพลายอ๊อดนะครับก็ช่วงบ่าย ก็ฝนตกนะครับตกตกหายหาหยุดหยุดนะครับที่ป่าของเรานะครับ ฝนตกบ่อยนะครับช่วงนี้ก็จะเห็นว่าที่หลักก็จะแฉะมากเลยนะครับเป็นธรรมธรรมดานะครับ ช้างที่ผูกนอกโรงก็จะไม่มีหลังคาแล้วก็อาศัยต้นไม้ใหญ่นะครับ กันแดดให้นะครับ นี่นะก็ ก็เล่นดินเล่นโคลนนะครับผม ก็ที่ที่ดินก็อาจจะดูดีหน่อยแต่พออ๊อดอยู่ตรงนี้นะครับก็ พอดินเปื่อยเท่านั้นแหละนะครับโดนฝนนะครับก็ขุดเป็นร่องเลยนะครับเห็นไหม นี่จะขุดตลอดเลยนะครับตรงนู้นก็ขุดนะครับ นี่ฮะ นี่ ตรงนี้ก็ขุดเป็นร่องลึกเลยนะครับเราต้องเอาอึของเขาเนี่ยนะครับไปไปถมถมนะครับไม่งั้นก็เขาจะขุดเรื่อยๆนะครับถ้าเราเอาขี้ไปถมตรงที่เราขุดนะครับเขาก็จะไม่ขุดนะเขาจะรังเกียจ อึเขานะครับผม ก็ไม่มีวิธีแก้นะครับเอาทรายเข้าไปก็ ขุดอยู่ดีนะครับผมนี่นะ นี่นะครับก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อหน่อยนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับผมนี่นะฮะ ไผ่ออสนะครับผมก็สบายดีนะครับ ฝนตกนะครับผม กินหญ้าต่อนะครับโอเคนะครับได้เวลาที่เราจะไปหาแม่แป้นเรานะครับผม วันนี้ก็มาทักทายอ๊อดหน่อยนะครับผม สุดหล่อของเรานะครับก็ยังกินหญ้าอยู่นะครับผม โอเคไปกันเลยนะครับ นี่ฮะ นี่กระท่อมของเรานะครับผม นี่นะ โอเคนะครับเราไปกันเลยนะครับวันนี้ก็มีผลไม้เล็กน้อยนะครับไม่เยอะนะครับ โอเคนะครับเราไปหาแม่แป้นเรานะครับนี่นะครับก็จะมี มะม่วงสอง สองแก่นนะครับ สองอันนะครับแล้วก็น้ำอ้อยนะครับผมโอเคเราไปหาแม่แป้นเรานะครับในแป้นเราตัวนี้อยู่ในป่านะครับผม ไม่รู้เป็นไงบ้างนะครับผมนี่นะ นู้นนะครับผม เลยต้นไม้แห้งไปนะครับผม เราก็ต้องเดินทางกันนะครับผมเข้าป่าไปเลยนะครับ มาชมธรรมชาติด้วยนะครับ ก็จะมีหญ้ายับหญ้าตรงที่เราปลูกนะฮะ นี่ครับ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะครับต้นไม้สูงๆนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม ไปกันเลยนะครับ ต้นไม้สูงสวยนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับท้องฟ้านะครับวันนี้นะครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ นี่ฮะ โหนะ ไปกันเลยนะครับไปหาแม่แป้นเราหน่อยนะครับผม นี่เส้นทางไม่มีนะครับ ก็ ต้องใส่รองเท้าบู๊นะครับ เนี่ย เผื่อเหยียบสัตว์มีพิษอะไรอย่างนี้นะครับ เอานั่นไงใครเอ่ยนะครับผม เราเห็นแล้วนะครับ เราเห็นสาวสวยของเราแล้วนะครับผม นั่นไงครับ นั่นไง หวัดดีจ้า สบายดีเปล่าลูก อ้าวรู้สึกว่าไม่กินหญ้าเลยนะหญ้ายังเต็มอยู่เลยนะครับ คงจะอิ่มนะครับผม นี่ครับทางเดินของเรา ดูดิครับ โห ว่าไงจ๊ะแป้น สบายดีหรือเปล่าลูก อิ่มไหมวันนี้อิ่มไหมลูก อิ่มไหมคะ สบายดีนะ นี่นะครับสุดหล่อของเรา สุดสวยของเรานะครับไม่ใช่สุดหล่อนะ นี่สบายดีไหมลูก ฮะ สวัสดีจ้าคนสวย อิ่มไหมวันนี้อิ่มไหมลูก อิ่มไหมคะ อิ่มนะ โอ้หิวเปล่าลูกฮะ พ่อมีรางวัลให้นะนี่รางวัลให้นะครับ นี่มะม่วงของเรา เดี๋ยวเอารางวัลให้แป้นหน่อยนะ แป้นคงจะหิวไหมลูกนะ หิวแล้วเหรอ อ๋ออยู่ในป่าไม่ได้กินผลไม้เนาะ โอ้กินเยอะเหมือนกันนะครับก็รอบๆนี่กิน หมดเลยนะครับผมข้างบนนะ โอเคนะเราป้อนมะม่วงให้เขาหน่อยนะอ้าปากลูก อ้าปากหน่อยค่ะโอ้โหดูดิ ดำหมดเลยอ่ะฟันดำหมดเลยลูกหืม ฟันดำหมดเลยนะอ้าปากอีกทีอ้าปากอ้าปากหน่อยเร็วบน ก็ลูก นี่นะ ก็นี่นะครับผมเราอยู่ตรงแม่แป้นเรานะครับ วันนี้เราก็ไม่มีถุงนะ ดิ้นๆหน่อยอ้าปากหน่อยลูกอ้าปากหน่อยค่ะ โอ้นะฮะดูดิฮะ นี่อร่อยไหมคะอร่อยไหมลูก อร่อยนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บแป๊บนึง โอ้โหเหงื่อออกเหงื่อออกนะครับ ก็ดูรอบๆก่อนนะครับว่าแม่แป้นเรา กินเยอะไหมครับผมก็ อ่ะมาดูกันหน่อยนะครับก็รอบๆนะครับผมนี่นะ มาดูรอบๆหน่อยท้องไม่เต็มเลยนะครับวันนี้ รอบๆนี่ตรงหญ้าตรงนี้ก็โอ้โหนะครับ กินเยอะอยู่นะครับผม ถอยแป้นถอยถอยลูก ดูครับ นี่ก็ราบคาบหมดเลยนะครับนู่นนะฮะบริเวณกว้างมากเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ถือว่ากินอิ่มอยู่นะครับท้องก็เต็มอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปเติมด้วยน้ำอีกทีหนึ่งนะแป้นเนาะ ใช่ไหมลูกโอ้แป้นหิวอีกแล้วเหรอลูก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็ได้แกะโซ่นะแล้วก็ เราใช้เวลาที่เราเดินทางกันกลับนะครับผม นี่นะครับ กลับ ไปแป้นไปหาพี่ชาหน่อยนะแป้น ไปหาออสนะลูก ไป ดูนะครับเส้นทางที่เราเดินนะครับ โอ้หญ้านะฮะ ก็เป็น กิจกรรมวันของเรานะครับช่วงนี้เราก็ จะเข้าป่าบ่อยๆนะครับเนื่องจากหญ้าในป่าเยอะนะครับแป้นเราก็ได้ประโยชน์นะครับในการกินหญ้าในป่านะครับอาจจะเป็น กินทั้งวันนะครับผมก็ให้กินตั้งแต่เช้าแล้วก็ตกเย็นมาแล้วก็กลับมาอยู่ที่หลัก ที่ปางนะครับแล้วก็มากินหญ้าต่ออย่างนี้นะครับผม ดูดิครับ แป้นอยู่ไหน แป้นจ๋า มาแล้วค่ะ เราลงไปก่อนนะฮะเราเราก็มาเรียกที่หลังนะว่าจะลงมาหาเราหรือเปล่านะครับเราไปอยู่ด้านล่างไปเลยนะฮะ ดูดิครับ ยังไม่ยอมมาเลยนะครับ เราไปอยู่ด้านล่างที่กระท่อมของเราเลยนะครับผมว่าแป้นเราจะลงมาหาเราหรือเปล่านะครับผม เราแอบไปก่อนนะครับผมเอาเลยตอนนี้อยู่ไหนนะฮะ มาแล้วมาคุณสวยแป้น ได้ยินพ่อป่ะเนี่ย เร็วค่ะเร็วค่ะ ดูครับ <laughs> มัวแต่กินครับเราเดินทางมาก่อนนะ ดูดิ ว้าวน่ารักมากเลยนะครับก็ลงมาเองได้นะครับแป๊บหนึ่งลูกหยุดก่อนลื่นนะลื่นลื่น ลื่นค่ะเอา โอ้แป้นหิวเหรอ อ๋อถอยได้ลูกถอยได้ <laughs> นี่นะครับผมนี่เราก็มีน้ำอ้อยนะ แป้นกินหน่อย กินหญ้านะครับผมหน้าปากลูก อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว นู่นไงไพออสอยู่ด้านล่างนะครับผม สุดหล่ออยู่ด้านล่างไปหาออสไหมแป้น แป้นไปหาออสไหมลูก ฮะ ไปหาออสไหม ฮะ ไปไปหาออสไป โอเคนะครับนี่แล้วก็เป็นกิจกรรมวันที่เราทำกัน โอเคนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมวันที่เราที่ผมนะครับจะ จะจะดูแลแป้นนะครับผมในการดูแลช้างในป่านะครับผมแล้วก็ ตกเย็นมาแล้วก็ไปหาไปรับมานะครับ ตกตอนเช้าเราก็ไปผูกในป่าหากินในป่านะครับ นี่ฮะท้องเต็มไหมครับผมนี่นะครับ ท้องเต็มนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้ดื่มน้ำนะก็อาจจะดื่มน้ำก็อาจจะเต็มกว่านี้หน่อยนะครับ อันนี้เป็นการดูแลช้างในป่านะครับประหยัดในแรงงานเยอะนะครับคือช้างก็ดีใจครับได้กิน หญ้าในป่านะครับ เป็นหญ้าสดหญ้าหลากหลายชนิดนะครับผมป้าจ๋าถอยลูกถอยหน่อย ถอยหน่อยค่ะ นะ หิวยังลูกหิวยัง แป้นหิวแล้วเหรอ โอ้แป้นหิวค่ะ อาบน้ำนะลูกนะ แล้วก็เข้านอนด้วยนะ นี่นะครับผมดูดิเบาๆหน่อยลูกเบาๆค่ะ ไปหาออสไปลงไปหาออสหน่อยเร็ว อ้าวไปหาออสหน่อยแป้น ดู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 โอ้ยจะกินกับออสได้ไงเนี่ยดูออสดีครับทุกคน นี่หญ้ามีนะครับไม่แบ่งให้แป้นนะดูดิ ออสนี่แฟนนะออสนี่แฟนออสนะลูก ดูดิ ไม่ยอมให้แป้นกินนะ ออสเอ้ยอย่าทำน้องนะลูก นี่ฮะแป้นออสนี่เวลาเขาไม่ให้ใครกินนะครับก็ กลัวเขาจะทำให้นะครับผม คือเรื่องกินเรื่องใหญ่นะอ๋อมางอนใส่พ่อแล้วลูกฮะ ออสไม่ให้กินเหรอ อ๋อออสไม่ให้กินนะลูก โอ้ไม่เป็นไรลูกไป มากินน้ำอ้อยจากพ่อแล้วกันเนาะอ้าปากลูก อ้าปากออสไม่ต้องกินออสกินหญ้าละ <laughs> บนหน่อยค่ะบนหน่อย บนหน่อยจ้านี่นะครับ ดู <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก โอ้โหนะครับดูดิครับแป้นเราบนไหนลูกบนนะบน ดูออสก็หิวแล้วนะ <laughs> มางอนใส่พ่อนะครับตอนนี้นะแป้นเราอ่ะเพราะว่าออสไม่ให้กินเลยเนาะ ออสไม่ให้กินนะลูกหืม ออสไม่ให้กินเหรอ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวป้อนให้ลูก ออสไม่ให้กินนะครับผม เรามีน้ำอ้อยนะฮะน้ำอ้อยเรานี่ นี่ครับทุกคนบนอ่ะแป้นบนไหนลูกบนไหนค่ะ ออสไม่ต้องกินนะ ออสกินหญ้าเนาะ ออสไม่ยอมแบ่งให้แป้นเหรอลูก หืม ใช่ไหม โอ้ออสไม่ยอมแบ่งให้ ออสงกมากเลยใช่ไหมลูก ออสจะทำหนูใช่ไหม โอ้โหออสจะทำเขานะครับผมนี่นะ ไม่ได้นะครับออสเราไม่ให้กินคือ แย่งไม่ได้นะเดี๋ยวออสจะทำให้นะแป้นเข้าใจไหม อย่าไปแย่งพี่เขานะ พี่เขาอารมณ์ไม่ดี พี่เรารักการกินลูกนะ เออนะฮะไปหาพี่ออสนะฮะ มาเร็วมาบน โอเคนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาแป้นเราไปไปอยู่ในโรงนะครับแล้วก็ไปกินหญ้าด้านล่างนะครับผม ออสเราคงไม่ให้กินดูดิสุดหล่อของเรากินหญ้าหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ